กิจกรรมการดำเนินงาน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีไทยลาว อำเภอปากคาด ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ครั้งที่ 15 ปี 2567 โดยนำผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป นำสินค้าและผลิตภัณฑ์ร่วมแสดงและจัดจำหน่ายในงาน เพื่อเป็นการส่งเสริมช่องทางการตลาด สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ และเป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งต่อไป การติดตามครัวเรือนตามโครงการพัฒนาศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนบึงกาฬ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ร่วมลงพื้นที่ติดตามครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนบึงกาฬ อาชีพเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ในพื้นที่อำเภอปากคาด จำนวน 2 ครัวเรือน การประชุมเตรียมความพร้อม จัดพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และพิธีแลกเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2567 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ดำเนินการประชุมเตรียมความพร้อมจัดพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน และพิธีแลกเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2567 ที่บ้านสุขประเสริฐ หมู่ที่ 7 ตำบลนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ การเข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ขึ้นแท่นประดิษฐาน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ขึ้นแท่นประดิษฐาน และเข้าร่วมพิธีถวายพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช ประจำปี 2567 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด จัดประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ประจำเดือนตุลาคม เพื่อวางแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจ โครงการ การบริหารงบประมาณในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 เพื่อให้การดำเนินงานตามภารกิจ โครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุตัวชี้วัดของกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมกับวางแผนมอบหมายงาน เพื่อให้การทำงานเป็นไปตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ขอจบการนำเสนอค่ะ